ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ห้าเก้าเก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เหรียญอายุยืนครึ่งองค์ หลวงปู่สีวัดถ้ำเขาบุญนาค ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เหรียญรุ่นนี้นับเป็นเหรียญรุ่นสองของหลวงปู่สี สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จัดสร้างโดยพระครูวิสิทธิ์สมโพธิ วัดโพท่าเตียน หรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นผู้ดำเนินการสร้าง มีด้วยกันสามเนื้อคือ หนึ่ง เนื้อเงินสร้างประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหรียญ สอง เนื้อนวะสร้างประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหรียญ และ สาม เนื้อทองแดงสร้างประมาณ แปดพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญ โดยด้านหลังเหรียญได้ทำการตอกโค้ดฉอ แต่ลักษณะโค้ดมีสองตัวที่แยกได้คือ โค้ดฉอเล็ก และโค้ดฉอใหญ่ และมีเหรียญบางส่วนก็ไม่ได้ทำการตอกโค้ดไว้ การแยกแยะบล็อก แยกได้หลักๆดังนี้ หนึ่ง เนื้อเงินมีสองบล็อกคือ บล็อกเหรียญหนา และบล็อกทองแดง สอง บล็อกโดนัท มีแต่เนื้อนวะเนื้อเดียว สาม บล็อกสองแตก มีเนื้อทองแดง และมีสามบล็อกแม่พิมพ์คือ บล็อกเหรียญหนา หรือบล็อกทองแดงทั่วไป บล็อกโดนัท และบล็อกสองแตก จะมีในเนื้อทองแดง ประสบการณ์จริงๆ สุดยอดเหรียญของหลวงปู่สีนี้ เป็นตำนานเหรียญหยุดกระสุน เหรียญอายุยืนครึ่งองค์ มีอภินิหารมากมาย ในคราวหนึ่ง เหรียญหลวงปู่สีก่ออภินิหาร ปืน สิบเอ็ด มม ยิงไม่เข้า ปีนั้นเป็นปีที่เสือดุ ศิษย์หลวงปู่สีโดนยิงถึงหกนัด ด้วยปืนขนาด สิบเอ็ด มม แต่ไม่เป็นไร อายุยืนสมชื่อจริงๆ และมีอีกหนึ่งเหตุการณ์ ได้มีหยุดกระสุนอีกครั้งหนึ่ง เหตุเกิดประมาณตีหนึ่งกว่าๆ ของวันที่ สาม มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นายประเดิมและแฟนสาวได้ถูกวัยรุ่นเขม่นและก็ตามยิงด้วยปืน สิบเอ็ด มม นายประเดิมเล่าว่าถูกไล่ยิงประมาณ ห้าถึงหก นัด แต่กลับโดนรถแค่นัดเดียว แคล้วคลาดสุดๆ เพราะในรถนั้นมีกันถึงสามคน โดยแฟนสาวเป็นผู้ขับรถ ส่วนปืนที่ยิงถูกนั้นยิงถูกเสื้อ ที่เสื้อเป็นรูโบ ลูกกระสุนฝังไม่มิด พอไปหาหมอหมอเขี่ยออก นับเป็นอัศจรรย์ยิ่ง คดีนี้เกิดที่ท้องที่อำเภอตะคี จึงทำให้เหรียญรุ่นนี้เป็นที่นิยมมากในอำเภอตะคี ถึงขนาดไม่ว่าจะเป็นตำรวจพ่อค้าประชาชน ต่างเก็บเหรียญรุ่นนี้ จึงทำให้เหรียญรุ่นนี้สนนราคาสูงขึ้นอีก ทุกวันนี้สนนราคาอยู่ที่หลักหมื่นถึงหลักแสนบาท จากพุทธคุณโดดเด่นรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นแคล้วคลาด ปลอดภัย คงกระพัน และเมตตามหานิยม เหรียญอายุยืนหลวงปู่สี วัดถ้ำเขาบุญนาค อำเภอตาคี จังหวัดนครสวรรค์ ถือเป็นเหรียญพระใหม่ที่ได้รับความนิยมจากเซียนเมืองปากน้ำโพเป็นอย่างยิ่ง คณะศิษยานุศิษย์หรือผู้ที่ห้อยคล้องเหรียญรุ่นดังกล่าว ต่างมีประสบการณ์หลากหลาย จัดเป็นเหรียญดังอีกเหรียญของเมืองนครสวรรค์ ที่ติดทำเนียบการประกวดพระเครื่องมาโดยตลอด หลวงปู่ศรีฉันทสิริ วัดถ้ำเขาบุญนาค ตำบลตาคี อำเภอตาคี จังหวัดนครสวรรค์ เป็นพระเกจิชื่อดังที่ได้รับความเลื่อมใสศรัทธาจากชาวเมืองนครสวรรค์ ด้วยความมีเมตตาธรรมสูง พลังจิตที่เข้มขัง วิทยาคมแก่กล้า หลวงปู่ศรีเป็นพระถือปฏิบัติในการออกธุดงควัตรตลอดเวลาที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ หลวงปู่ศรีมรณภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ สิริอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปี ปัจจุบันสังขารของหลวงปู่ศรียังบรรจุอยู่ในโรงแก้ว ตั้งอยู่ภายในมณฑปวัดถ้ำเขาบุญนาค และทุกครั้งเมื่อครบรอบวันมรณภาพของท่าน ทางคณะศิษยานุศิษย์จะร่วมทำพิธีส่งน้ำและเปลี่ยนผ้าสบงจีวรให้กับสังขารหลวงปู่ศรี สำหรับเหรียญวัตถุมงคลหลวงปู่สีที่ได้มีการจัดสร้างแต่ละรุ่น ล้วนแต่ได้รับความนิยมสนใจจากบรรดานักสะสมพระเครื่อง ด้วยมีวัตถุประสงค์ในการจัดสร้าง สมทบทุน ก่อสร้างบูรณะพระอุโบสถ และศาสนาต่างๆภายในวัด โดยเฉพาะเหรียญอายุยืนของหลวงปู่สี ถือเป็นเหรียญพระใหม่ที่ได้รับความนิยมจากเซียนพระเมืองปากน้ำโพเป็นอย่างยิ่ง เหรียญอายุยืนหลวงปู่สีเต็มองค์ รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่สองของหลวงปู่สี สร้างเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มีทั้งหมดสี่เนื้อ คือ หนึ่ง เนื้อทองคำสิบหกเหรียญ เนื้อเงินหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหรียญ เนื้อนวะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหรียญ และเนื้อทองแดง แปดพันแปดร้อยหกสิบเหรียญ เหรียญรุ่นดังกล่าว มีการต่อโค้ดตัวสอไว้ด้านหลังเหรียญทุกเหรียญ และเหรียญทองคำ เงิน นวโลหะ จะมีหมายเลขกำกับไว้ด้วย นอกจากนี้ยังมีชุดกรรมการ มีการต่อโค้ดกอและกอสอแต่มีจำนวนน้อย แบ่งออกเป็นสองบล็อก คือ เนื้อทองคำนวโลหะ บล็อกเดียวกัน เนื้อเงินเนื้อทองแดง บล็อกเดียวกัน โดยมีช่างเกษมเป็นผู้แกะบล็อก ลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่ มีขอบและหูห่วงในตัว ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปหลวงปู่สีนั่งสมาธิเต็มองค์ มียันที่สังคติ ด้านล่างมีตัวหนังสือเขียนว่า อายุยืน ส่วนด้านหลังเหรียญตรงกลางเป็นยันพัด กำกับด้วยอักขระขอม มะอะอุ ใต้ยันมีอักขระขอมกำกับหนึ่งแถว ด้านล่างมีตัวเลขไทย สองห้าหนึ่งเจ็ด ใต้ขอบเหรียญด้านซ้าย ด้านขวา ด้านบน มีตัวหนังสือว่า หลวงปู่ศรีฉันทสิริ อายุหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปี วัดถ้ำเขาบุญนาค เหรียญวัตถุมงคลรุ่นนี้ หลวงปู่สี ประกอบพิธีปลุกเสกเดี่ยว จึงมั่นใจในความเข้มขลัง ด้วยความที่หลวงปู่สี มีพลังจิตแก่กล้า เจตนาการจัดสร้างที่บริสุทธิ์ เหรียญอายุยืนเต็มองค์ จึงมีพุทธคุณโดดเด่นรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นแคล้วคลาด ป้องกันพยันตรายรอบทิศ คงกระพัน และเมตตามหานิยม คณะศิษยานุศิษย์ หรือผู้ที่ห้อยคล้องเหรียญอายุยืนหลวงปู่สี ต่างมีประสบการณ์หลากหลาย จัดเป็นเหรียญดังอีกเหรียญหนึ่งของเมืองนครสวรรค์ ปัจจุบันราคาเช่าหาบูชายังไม่สูงนัก เหรียญอายุยืนหลวงปู่สี ถือเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่นักสะสมพระเครื่องควรมีไว้ในครอบครอง หลวงปู่สี ฉันทสิริ วัดเขาถ้ำบุญนาค ตำบลตาคี อำเภอตาคี จังหวัดนครสวรรค์ เป็นพระเกจิชื่อดังที่ได้รับความเลื่อมใสศรัทธาจากชาวเมืองนครสวรรค์ ด้วยเมตตาธรรมสูง พลังจิตที่เข้มขลัง วิทยาคมที่แก่กล้า หลวงปู่สีถือปฏิบัติในการออกธุดงควัตรตลอดเวลาที่ท่านมีชีวิตอยู่ หลวงปู่สีมรณภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ สิริอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปี ปัจจุบันสังขารของหลวงปู่ยังบรรจุอยู่ในโลงแก้ว ตั้งอยู่ภายในมณฑปวัดเขาถ้ำบุญนาค และทุกปีเมื่อครบวันมรณภาพ ทางคณะศิษยานุศิษย์จะร่วมกันทำพิธีสรงน้ำและเปลี่ยนผ้าสบงจีวรให้กับสังขารหลวงปู่สี เหรียญวัตถุมงคลหลวงปู่สีที่ได้มีการจัดสร้างแต่ละรุ่น ล้วนแต่ได้รับความสนใจจากบรรดานักสะสมพระเครื่อง และมีวัตถุมงคลในการจัดสร้างเพื่อสมทบทุนก่อสร้างบูรณะพระอุโบสถและเสนาสนะภายในวัด เหรียญมหาลาภหลวงปู่สีถือเป็นเหรียญใหม่ที่ได้รับความนิยมจากเซียนพระเมืองปากน้ำโพเป็นอย่างยิ่ง จัดสร้างโดยคณะศิษย์ตาคีเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด มีทั้งสิ้นสี่เนื้อด้วยกันคือ เนื้อเงิน เนื้อนวโลหะ เนื้ออัปปะกา และเนื้อทองแดง จำนวนรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่น เหรียญ มีทั้งต่อโค้ดเป็นอักษรจีนอ่านว่าสี และไม่มีต่อโค้ด ลักษณะเหรียญเป็นรูปไข่ มีขอบและหูในตัว ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปหลวงปู่สี นั่งสมาธิเต็มองค์ ด้านบนมีตัวหนังสือ หลวงปู่สี ฉันทสิริ ด้านซ้ายขวามีอักษรขอมอ่านว่า ณชารีติ ด้านล่างมีตัวหนังสืออายุ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปี รุ่นหนึ่ง เหรียญมหาลาภ ส่วนด้านหลังเหรียญตรงกลางเป็นยันใบพัด กำกับด้วยอักขระขอม นะมะอะอุ รอบล้อมด้วยกงจักร และตัวหนังสือบริเวณขอบเหรียญ วัดเขาถ้ำบุญนาค อำเภอตาคี จังหวัดนครสวรรค์ คณะศิษยานุศิษย์ อำเภอตาคี จังหวัดนครสวรรค์ สร้างถวาย ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบแปด เหรียญและวัตถุมงคลทุกรุ่นของหลวงปู่สีจะประกอบพิธีปลุกเสกเดี่ยวเท่านั้น จึงมั่นใจได้ถึงความเข้มขลัง โดยความที่หลวงปู่สีมีพลังจิตที่แก่กล้า เจตนาการสร้างที่บริสุทธิ์ เหรียญมหาลาภหลวงปู่สี พุทธคุณโดดเด่นรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นแคล้วคลาด เมตตา ป้องกันพยันตราย คงกระพัน คณะศิษยานุศิษย์หรือผู้ที่ห้อยคล้องเหรียญมหาลาภหลวงปู่สีรุ่นนี้ ต่างมีประสบการณ์อัศจรรย์หลากหลาย จัดเป็นเหรียญดังอีกเหรียญหนึ่งของเมืองนครสวรรค์ ที่ติดทำเนียบการประกวดพระเครื่องมาโดยตลอด เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่นักสะสมพระเครื่องควรมีไว้ครอบครอง หลวงปู่สีฉันทสิริ วัดถ้ำเขาบุญนาค ตำบลตาคี อำเภอตาคี จังหวัดนครสวรรค์ เป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียง ได้รับความเลื่อมใสศรัทธาจากชาวเมืองนครสวรรค์ ด้วยเมตตาธรรมสูง พลังจิตที่เข้มขลัง วิทยาคมที่แก่กล้า วัตถุมงคลของหลวงปู่สีที่มีการจัดสร้างทุกรุ่น ล้วนแต่ได้รับความสนใจจากบรรดานักสะสมพระเครื่องอย่างล้นหลาม ส่งผลให้ค่านิยมเหรียญหลวงปู่สีรุ่นอายุยืนเต็มองค์ มีราคาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว การเพิ่มขึ้นของค่านิยมพระหลวงปู่สีอย่างรวดเร็ว เป็นเรื่องแปลกมาก เพราะก่อนหน้านี้เนื้อทองแดงนั้นมีค่านิยมอยู่หลักพันต้นๆเท่านั้น แต่ปัจจุบันนี้มีค่านิยมถึงหลักหมื่นปลายๆ ทั้งนี้ค่านิยมเฉพาะเหรียญอายุยืนเต็มองค์และครึ่งองค์จะสูงกว่าถึงเท่าตัว ในขณะที่เหรียญพระเกจิอื่นๆ แม้จะมีราคาสูง แต่เป็นในลักษณะค่อยเป็นค่อยไป วัดถ้ำเขาบุญนาค ตั้งอยู่เลขที่เก้า หมู่สิบเอ็ด ตำบลตาคี อำเภอตาคี จังหวัดนครสวรรค์ เดิมเป็นสำนักสงฆ์ ได้รับอนุญาตให้ตั้งเป็นวัดในเดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก สังกัดนิกายมหายาน มีเนื้อที่รวม เก้า ไร่ สามงาน หกสิบห้า ตารางวา หลวงปู่สี ฉันทสิริ เกิดเมื่อปีจอ ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง ในปลายรัชสมัย รัชกาลที่สาม ที่บ้านหนองหะ อำเภอรัตนะ จนมามรณภาพในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ สิริอายุรวมได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปี หลวงปู่สี จันทสิริ วัดถ้ำเขาบุญนาค จังหวัดนครสวรรค์ พระอรหันต์เจ็ดแผ่นดิน ท่านเป็นศิษย์ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี เป็นสหธรรมิกรุ่นน้องของหลวงพ่อกั่นวัดพญาต หลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่า ทั้งสามท่านเคยธุดงค์ไปกราบพระเจดีย์ชเวดากองถึงเมืองพม่าด้วยกัน อีกทั้งหลวงปู่สียังเป็นพระอาจารย์ของหลวงปู่แหวนสุจินโนวัดดอยแม่ปัง ก่อนที่หลวงปู่แหวนท่านจะมาเป็นศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตอีกด้วย แม้แต่สุดยอดพระอรหันต์อย่างหลวงปู่บุดดาถาวโร วัดกลางชูศรีเจริญสุข ที่หลวงปู่สิมยกย่องนักยกย่องหนาว่า แก่ทั้งอายุ แก่ทั้งพรรษา แก่ทั้งมรรคผลนิพพาน ยังต้องมากราบนมัสการ อุปถาก ตำหมากถวายหลวงปู่สีเลย แล้วนี่ยังไม่นับถึงการที่หลวงปู่ดู่วัดสแก ที่ทราบถึงคุณธรรมะอันยอดเยี่ยมของหลวงปู่สี โดยสมาบัติแล้วถึงกับสั่งให้ศิษย์ไปขออนุญาตสร้างเหรียญหลวงปู่สีถึงสองรุ่น คือ หนึ่ง รุ่นจตุรพิธพรชัย วรัตนชัย และ สอง เหรียญรุ่นพรหมวิหารธรรม โดยเฉพาะเหรียญพรหมวิหารธรรมนี้ หลวงปู่ดู่ได้เร่งให้นายเรียนนุ่มดี อย่างผิดสังเกตเป็นที่สุดว่า ให้เร่งไปขอท่านเถิด เวลาเหลือน้อยเต็มทีแล้ว เหรียญพรหมวิหารธรรมนี้ เลยเป็นเหรียญที่สร้างก่อนหลวงปู่ศรีมรณภาพเพียงแค่ปีกว่า นับเป็นเหรียญที่หลวงปู่ศรีปลุกเสกนานที่สุดถึงหนึ่งไตรมาส หรือสามเดือน ถือว่าเสกนานเป็นประวัติการณ์ ในขนาดบางรุ่นของท่าน เอามือซาวซาวคนคนเหรียญละสองสามทีก็เสร็จ จัดเป็นเหรียญรุ่นที่ดีที่สุดและบริสุทธิ์ที่สุดของหลวงปู่สี ที่เกิดจากเจตนาของหลวงปู่ดู่วัดสแกเองด้วย ประวัติการสร้างเหรียญพรหมวิหารธรรม หลังจากเหรียญจตุรพิธพรชัย ที่นายเรียนนุ่มดีที่ได้จัดสร้างมาก่อนนั้น ต่อมาหลวงปู่ดู่วัดสแก ท่านเกิดความศรัทธาเลื่อมใสในตัวหลวงปู่สี จึงได้ปรึกษากับนายเรียนนุ่มดีว่าจะสร้างเหรียญขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งในนามของหลวงปู่สี จึงได้ให้นายเรียนไปกราบขออนุญาตหลวงปู่สี ขอสร้างเหรียญพรหมวิหารธรรมขึ้นมาอีกรุ่น หลวงปู่สีท่านก็อนุญาตให้จัดสร้างได้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด การปลุกเสกเหรียญพรหมวิหารธรรมนั้น หลวงปู่สีท่านได้นำเหรียญไปเก็บไว้ที่กุฏิของท่าน แล้วท่านก็นั่งสวดมนต์ภาวนาไปเรื่อยๆ เป็นเวลานานถึงสามเดือน หรือตลอดพรรษา ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ได้รับการปลุกเสกอธิษฐานจิตจากหลวงปู่สีนานที่สุด เหรียญพรหมวิหารธรรมหลวงปู่สีวัดถ้ำเขาบุญนาคนี้ ได้สร้างจากดำริของหลวงปู่ดู่วัดสแก และมีนายเรียนเป็นผู้ดำเนินการจัดสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด จำนวนการจัดสร้างตามหนังสือบอกว่าจัดสร้าง ห้าพัน เหรียญ มีเนื้อทองแดงอย่างเดียว แต่ความจริงแล้วนายเรียนได้จัดสร้างเนื้อเงินด้วย ส่วนเนื้อเงินจำนวนสร้างไม่แน่ชัด และพิเศษอีกอย่างหนึ่ง ในเหรียญเนื้อเงินมีรอยจานของหลวงปู่ดู่วัดสแกด้วย เหตุผลที่ว่าในหนังสือบอกว่าสร้างเฉพาะเนื้อทองแดงเพียงอย่างเดียว ก็เพราะเหรียญเนื้อเงินไม่ได้ออกบูชาที่วัดถ้ำเขาบุญนาค แต่ได้ถวายเหรียญรุ่นนี้เฉพาะเนื้อทองแดงให้แก่วัดถ้ำเขาบุญนาคจำนวนประมาณ ห้าพัน เหรียญเท่านั้น หลวงปู่สี จันทสิริ วัดถ้ำเขาบุญนาค ตำบลตาคี อำเภอตาคี จังหวัดนครสวรรค์ วัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กันคือ พระผงอายุยืนหลวงปู่สี สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดย พระครูวิสิตสมโพ วัดเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือวัดโพท่าเตียน กรุงเทพมหานคร เป็นผู้จัดสร้าง พระผงอายุยืน เป็นพระผงพิมพ์รูปไข่ องค์พระมีความกว้าง สอง เซนติเมตร สูง สาม เซนติเมตร หนา ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร จำนวนการจัดสร้าง สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ มีเนื้อหาต่างๆดังนี้ เนื้อพิเศษผสมชานหมาก น้ำหมาก เกศา จีวร จำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ เนื้อพิเศษผสมชานหมาก จำนวน สองพัน องค์ เนื้อธรรมดาแก่ปูนเปลือกหอย จำนวนการสร้าง สองหมื่น องค์ ด้านหน้าพระผงเป็นรูปเหมือนหลวงปู่นั่งเต็มองค์ ด้านล่างเขียนว่าอายุยืน เป็นลายเส้นนูนที่สังคติ มีอักขระขอมอ่านว่า อะนะอะ ด้านหลังพระผงมียันสามเหลี่ยม ในขมวดยันมีอักขระขอมอ่านว่า มะอะอุ ในยันสามเหลี่ยมเป็นอักขระขอมว่า พุทธสังมิ อะอะ คือหัวใจพระไตรสรณคมที่มีพุทธคุณครอบจักรวาล ด้านล่างเลขไทยเขียนว่า สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ด้านข้างบนเขียนว่า หลวงปู่สี ฉันทสิริ เป็นวัตถุมงคลที่ควรค่าแก่การเสาะแสวงหาน่าเก็บไว้บูชายิ่ง ปัจจุบัน พระผงรูปเหมือนอายุยืนหลวงปู่สีนั้น ราคาอยู่ที่หลักพันต้นถึงหลักพันปลาย ผู้คนนิยมเสาะแสวงหามาติดตัวไว้บูชากันยิ่งนัก อัตโนประวัติคร่าวๆ หลวงปู่สี ฉันทสิริ ท่านเกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง ตรงกับปลายรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่านเป็นพระลูกวัด ในสังกัดวัดถ้ำเขาบุญนาค ซึ่งขณะนั้นหลวงพ่อมหาสมบูรณ์ เป็นเจ้าวาดได้นิมนต์หลวงปู่มาจำวัดเพื่อช่วยสร้างวัด หลวงปู่สีนั้นท่านเป็นชาวเมืองสุรินทร์ เมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ท่านถูกเข้าเกณฑ์ทหาร เข้ารับราชการ และปลดจากสภาพการเป็นทหารมาแล้ว ท่านก็มายึดใช้อาชีพ ค้าวัว ค้าควาย และเป็นพราน อยู่แถวแถวเขตช่องแค ซึ่งแต่เดิมมีสภาพเป็นป่าดงดิบ และยังไม่ได้ตั้งเป็นอำเภอตะคี ท่านใช้ชีวิตเป็นหนุ่มอยู่หลายปี จึงรู้สึกเบื่อหน่ายทางโลก จึงได้อุปสมบทเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด โดยมีพระครูธรรมขันธ์สุนทร เป็นพระอุปัชฌาย์ เมื่อบวชได้ระยะหนึ่งแล้ว ท่านจึงย้ายมาจำพรรษาอยู่ที่วัดถ้ำเขาเสียบ เขตช่องแค อำเภอตะคี เพราะก่อนบวชท่านเคยอยู่ในเขตนี้มาก่อน ก่อนจะมาอยู่ที่วัดถ้ำเขาบุญนาค อำเภอตะคีนั้น หลวงปู่สีท่านอยู่ที่วัดหนองลมพุก อำเภอโนนสัง จังหวัดอุดรธานี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง มีพระครูนิวิตปริยติคุณ พร้อมด้วยชาวบ้าน ได้พากันไปนิมนต์หลวงปู่ ให้มาอยู่ที่วัดถ้ำเขาบุญนาค ในระยะแรก ที่หลวงปู่มาอยู่ที่วัดถ้ำเขาบุญนาคนั้น ท่านจำพรรษาอยู่ที่กุฏิไม้ หลังเล็กๆ หน้าปากทางขึ้นถ้ำ ปัจจุบันรื้อถอนไปแล้ว ในขณะนั้นคนในตลาดตาคียังไม่ค่อยมีใครรู้จักหลวงปู่ และท่านก็ไม่ได้แสดงอิทธิฤทธิ์ใดๆ ให้ใครรู้ วันวันหนึ่ง ท่านจะนั่งตะบันฉันหมาก การฉันหมากของท่านก็ไม่เหมือนใคร เพราะท่านไม่ได้ฉันเปลือกไม้ที่มีตามขายท้องตลาด แต่ที่ฉันท่านจะฉันแก่นไม้คูนแดง ซึ่งมีคนตัดมาถวายตลอด ท่านจะนำมาฟันเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำลงตำให้ละเอียด แล้วจึงฉันกับหมากแทนเปลือกไม้ กิจสงฆ์ของท่านที่ท่านทำเป็นประจำก็คือ หลวงปู่ท่านจะส่งน้ำตอนประมาณบ่ายสามถึงสี่โมงเย็นทุกวัน และหลวงปู่จะตื่นนอนทำวัดตอนตีสามทุกวันเช่นกัน บทสวดมนต์ที่หลวงปู่สวดเป็นประจำคือ บทกรณียเมตตาสูตรเป็นประจำ เรื่องมนต์นี้พระอาจารย์ประเทืองเคยถามหลวงปู่ว่าสวดมนต์บทไหนดี หลวงปู่จะบอกว่าดีทุกบท บทที่สำคัญกรณียเมตตาสูตร ให้นั่งภาวนา ทำวัดสวดมนต์อย่าให้ขาด หลวงปู่สีท่านมรณภาพเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช รวมอายุได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปี บวชพระมาได้ แปดสิบเก้า พรรษา
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่